อันนี้นะคะคือครีมหมักผมนะคะทุกคน สีมันก็จะเขียวๆแต่นี่เขียวแล้ว <laughs> ต้องบังหน่อย ต้องบังแสงนิดนึงนี่นะคะ อันนี้คือครีมหมักผมนะคะ ครีมหมักผมสมุนไพรล้วนๆนะคะ ทุกคน แล้วส่วนสีนะคะ สีแม่นกจะทำแค่2สีค่ะ เพราะว่าไม่เก่งกาจสามารถเกิน <laughs> 2สีนี้เอาให้แบบว่าให้ติดดีๆนะคะ <laughs> นี่นะคะ สีก็จะได้แค่นี้นะคะ สีได้1หม้อนะคะ สีนี้ได้1หม้อค่ะ นี่ อันนี้คือน้ำตาลแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ ออกแดงนะคะ สีจะสวยนะคะ สีสวย ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มจะออกไปทางเข้มจนเกือบดำ แต่ก็ไม่ค่อยดำอะค่ะทุกคน <laughs> จะทำแค่นี้นะคะ 2สีนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักแชทแม่นกนะคะ ทุกอย่างเป็นสมุนไพรหมดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ทักแชทแม่นกนะคะ แม่นกไม่มีปลายทางนะคะ ทุกคนนี่พร้อมที่จะส่งนะคะ พรุ่งนี้พร้อมที่จะส่งแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะทำครีมหมักก่อนนี่ค่ะ ครีมหมักนี่จะบอกว่าผมสวยมากนะคะ ใครใช้นะคะ ผมจะสวยมีน้ำหนักมาก ผมแข็งแรงค่ะ ทุกคนกระชากได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน ติ้ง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 นี่แต่ของสวยงามค่ะ